ใคร แชมพูใช่ไหม ใช่ไหม หรือคุกกี้ คุกกี้หรือเปล่า ฮะ สรุปว่าใคร แชมพู หนูใช่ไหม บอกมา บอกมา ถ้าไม่บอกจะตีทั้งคู่เลยนะ ตีทั้งคู่เลยดีไหม ใช่คุกกี้ทำหรือเปล่าฮะ อย่านะแชมพูนะ ดื้อนะ แชมพู แชมพู มันคืออะไรฮะ เนี่ย มันคืออะไร ฮะ ไม่ยอมรับกันใช่ไหม ไม่ยอมรับนะ ฟาดให้หมดเลย ฟาดให้หมดเลย ไม่ต้องมาทำตามแบบนี้ โดนแน่ โดนแน่ๆ